ไอ้ใครเมื่อกี้ใครมันพูดว่าโคตรเอ๋อ
ฮะอู้ตอนไหน
เออไม่มีใครเขาพูดเลยพี่
โคตรเอ๋อ
ไอ้เหี้ยโจอาร์มันพูด
คิดดีๆคิดดีๆคิดดี
คิดถูกแล้วคิดถูก คุกกี้รันชิงโชคบัตรสตาร์บัค
เฮ้ยกำลังจะมาแล้วด้วยว่า
เล่น Mercy แบบไม่ heal เลยอะ challenge
ๆขอให้พี่
นะ
ฟังกูดีๆนะไปเล่นคนเดียวไป
<laughs> พูดกับใครอ่ะ
พูดกับตัวเอง พูดกับตัวฉันนี่คนหนึ่ง
ยุ่ง
อืม ไม่น่าไปตอบมันเลยกู
ฝั่งนู้น
ใครส่งวาร์ปย้อนหลังวะ
อืม
ฝั่งนู้นเขามีมงคล
<laughs>
มงคล
มงคลนี่เปียกเองนะมงคล
เออไม่เคยซื้อหูฟังเหรอมงคลแกดเจ็ตอ่ะ
มัน
เมเจอร์
มั่งคงมั่นคง
<laughs> ไอ้เหี้ยไปกันใหญ่เลยมั่งอะไรมั่ง
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่
จำไม่ได้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผมไม่รู้จักจริงนะเนี่ย
เมเจอร์มั่งอะไรมั่งไอ้สัส
ที่มันเป็นใส่แว่นกันแดดไงใช่ปะล่ะ
แว่นอะไรนะ
แว่นกันแดดโลโก้มันอ่ะสีเหลืองๆหัวโล้นๆหน่อยอ่ะ
ใช่เหรอมันใส่แว่นกันแดดจริงเหรอ เออรู้ได้ไงวะ
ไง
อ้าวกูจำจากภาพเอาไง
ยักษ์สมิเตอร์
เออรู้แล้วว่าเปียกละมิดอ่ะ
ตัวเล
มี
อาณาครึ่ง
็ก
คน
หลอดพี่
อาณาอยู่ไหนวะ
อยู่ในใจเสมอ
หลังเลย
ใครจะเอาฮิวบอกแล้วกันกูไม่ฮิว
ไอ้กิจิไอ้สัตว์
อาณาอะไร
อานาปี้หรือเปล่า
อาณาคี
อานาอะไรเดีย เออ
อาณา
คล้ายๆกับไมเคิลคีตันนั่นแหละ
เบอร์ที่จ้า
ๆตัวเล็กๆผมลอนๆ
บิงโก
ถามปอนดีกว่าถามปอนดีกว่า
นะ
ถามว่า
ถามว่า
ฮีโร่มาเวลตัวไหนอะไรนะ ไม่ขยับอ่ะ
ฮีโร่มาเวลตัวไหนไม่ขยับ
เดี๋ยวนะ
ไม่ขยับเหรอ
ฮีโร่มาเวลอ่ะ
อืม
ฮีโร่มาเวลตัวไหนไม่ขยับ
Winter Soldier อะ
เฮ้ย
คิดหรือยังตอบมาคิดหรือยัง
ขอแบบ
เดี๋ยว
คิดแล้วคิดแล้ว
เจ๋งๆเลยขอแบบเจ๋ง
ขอคิดแป๊บก่อน
เจ๋งเจ๋งเหรอ ไม่ขยับเหรอ
ต้องฉีกไหมมันฉีกไหมคำตอบหรือว่า
มันแล้วแต่มึงจะตอบอ่ะ
ๆคำตอบไม่เหมือนกันคำตอบไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวนะฮีโร่มาเวลขอสมาธิแป๊บเดี๋ยวตอบเดี๋ยว
หลากหลายมันหลากหลาย ถือว่าถอดสมองเล่น
ฉางชิ
เฮ้ย
ไม่ใช่เว้ยฉางชิก็ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ กับที่อเมริกา
อะไรนะอะไรนะ
นะ
กับที่อเมริกา
กับที่อเมริกาเลยวะ
ไม่น่า
มามันเอาหนูมา
เดี๋ยวนะ
มันโคตรฉีกเลย
หิวผมหน่อยครับ
ฮีโร่มาเวลนึกแป๊บเนียน
เล่นก่อนก็ได้
ไม่นานไม่นานครับแล้วยังนึกตั้ง20 นาที
อะไรทหารอะไรจ้า
ลิงทำไงกับลิงถึงจะลงมาให้ฮิวได้
หมดยังบิงหมดยังไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไงทหารอยู่เนี่ย
ทหารเนี่ย
มึงจะไปไหน
เออ เฮ้ยหนูข้างบน
ถามคุณจีนดีกว่า
เขาไม่อยู่เปล่า
เฮ้ยกูกดอันตีทำไม
<laughs> สักตัวแล้วกันสักตัวเป็นการแก้เขินไป
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลยศูนย์ศูนย์
สักตัวเป็นการแก้เขินนะ
ทหารจะอันติตรงนี้ทหารจะอันติตรงนี้
ตัวไหน
ทหารจะอันติข้างบน
เห็นแล้วเห็นแล้วเฝ้าอยู่เฝ้าอยู่
นั้นน่าจะมีแล้วมั้งไอ้ Tactical Visor น่ะ
อืมมันจะรอให้เกนจิเปิดก่อนแล้วมันถึงจะเข้า
หนูปั่นอยู่ใน point อะใครก็ได้ใช่
ไอ้เฮียนี่ก็เข้าอีกแล้วไอ้สัตว์
มาบ่อยเนาะ
ไอ้บอยก่อนเลยคุณ
เคนจิมึงไวจังวะ
อ้าวนินจาแล้วเว้ย
เออ เขาคือบีฮัน
เฮ้ย ไอ้ที่ยังไม่ได้ดูเลยซับไม่มีไอ้สัตว์เอ้ยโหลดมา
โธ่แล้วบอกดูแล้วโธ่เงียบเห็นเงียบเลยสัตว์
ก็ไม่ได้ดูไง ซับมันไม่มี
เงียบกิ๊บเลยอ่ะ
อยากดูอยู่ เมื่อวานก็ไปเลยดูวินเซนโซอ่ะ
<laughs> จบ
เดี๋ยววันนี้ลอง
ทหารอยู่ข้างบนว่ามันยิงเจ้อย่าให้
ส่งเรื่องไป
ดูในคอมมี
มันยิงเจ้
เอาแล้ว
ทำไมไม่บอกกันจบแล้วเมอร์ซี่ตายเมอร์ซี่ตายก็จบ
ไม่เอาอะดิอยากนอนดู
<laughs>
ตายอยู่ข้างบนจ้ะ
จะควรคางทำไมวะ
แม่งจะต้องร้องว่าปีฮัน <laughs> เอามาอีกมาอีกมาอีกไอ้เหี้ยมาอีก
โว้ย
ต้องสักตัวเหรอวะไอ้เหี้ย
โอ้โห
เล่นง่าย
เชี่ยเกม
<laughs> ต่อด้วยแฮมไปอะไรสัตว์
โอ้ มันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
ขอให้มึงเลิกเล่นเกมนี้ไปเลยสัตว์
เดี๋ยวนะมันมี
<laughs> รวมต่อด้วยแฮมเลยปะล่ะ
โอ้
หนักเลยหนัก
เนี่ยตัวเหี้ยอะไรอยู่ในป้อมเยอะแยะเลยวะเนี่ย
<laughs> ตัวเหี้ยไง ปีฮานจะได้ไหมเหรอ